ครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเสี่ยซัดซัดนะครับ ไม่ใช่เสี่ยซัดนะครับ ผมเสี่ยซัดซัดนะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเอากล้วยลงนะครับ เอากล้วยลงแบบง่ายๆครับ บางคนบอกว่าโอ้ยเอาลงยากนะครับเดี๋ยวผมวิธีที่ผมจะเอาลงนะครับ ลงง่าย ๆนะครับ ผมไม่ใช่เสี่ยซัดนะครับ ผมเสี่ยซัดซัด นะครับ ก่อนอื่นเราต้องถางฝักออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ฟันนะครับ มาดูครับ มาดูลายนะครับ เราอย่ามาฟันด้านนี้นะครับ มันเอ็นทางไหนให้เราฟันด้านที่มันเอ็นไป ฟันด้านนี้นะครับ ฟันที่ด้านกล้วยอยู่นะครับ อย่าไปฟันด้านที่กล้วยไม่อยู่นะครับ ให้ฟันด้านที่กล้วยอยู่นะครับอ้าวแล้วนะครับ ฟันสูงๆนะครับ หนึ่งสองสามฟันไปเลยครับ เดี๋ยวก็ง่วยลงมานะครับ ง่วยลงมาแล้วเราก็รับนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมง่ายไหมครับ แล้วเราก็สูไว้นะครับ นั่นครับ เห็นไหมครับ ลงแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ตัดปีกล้วยออกเครือ กล้วยออกนะครับ เห็นไหมครับ ตัดใบออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปตัดลายสวนนะครับ ให้ตัดที่กล้วยอยู่นะครับ ตัดเลยนะครับ จุดจุด เห็นไหมครับเครือใหญ่ไหมครับ เครือใหญ่นะครับ ออม นี่คือ กล้วยเสี่ยซัดซัดนะครับ ไม่ใช่เสี่ยซัดนะครับ แต่คนจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าเสี่ยซัดไม่ใช่นะครับ ผมเสี่ยซัดซัดครับ ดูครับ ดูกล้วยผมครับ เห็นไหมผมมีสวนกล้วยนะครับ เห็นไหมครับ ผมเสี่ยนะครับ ผมแกล้งเป็นคนจนนะครับ แต่ที่แท้ผมเป็นเสี่ยซัดซัดนะครับ แกล้งมา 20-30 ปีแล้ว คนยังจับไม่ได้นะครับ เพราะผมแกล้งเก่งนะครับ แกล้งคนจนนะครับ แท้ที่จริงแล้วผมเป็นเสี่ยนะซัดซัดนะครับ